สวัสดีค่ะคุณเพื่อนๆ application โอ้ สาวฝรั่งคือมางามแท้ละ วันนี้จะมาอัปเดตต้นกล้วยที่ไปเจาะกลางลำต้นมันเพื่อที่จะให้มันออกปลีกลางลำต้นเนาะ มื้อนี้ก็ได้ไปเบิ่งมันแล้วจ้ะ มันก็จะสร้างเซลล์ขึ้นมาหุ้มต้นมันคือเก่าแหม ถึงจะเจาะเข้าไปแล้วก็เอาหยวกมันออกมา แต่ว่ามันก็มีเซลล์เข้าไปหุ้มคือเก่า สุดท้ายข้อยก็เลยตัดพลาสติกแล้วก็เสียบเข้าไปอีก เพื่อถ้าปลีมันดันขึ้นมาก็จะให้ออกกลางลำต้น เรารอลุ้นกันนะคะว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไง มันเป็นเซลล์สร้างสมานลำต้นมันเองอัตโนมัติ ถึงมันมีแผลแล้วมันก็ห่อหุ้ม เหมือนกับบ่มีอิหยังเกิดขึ้นเลย สุดยอดเด้จ้ะ ต้นกล้วยนี่ <laughs> วันนี้มาเม้าท์มอยเรื่องต้นกล้วยค่ะ บ่มีหยังหลาย ว้าว application เลิศมาก